ครับสาธุครับ
ครับสาธุครับท่านจีระศักดิ์ สุทธิวงษ์
ครับ
เป็นไงบ้างครับการเดินมรรคของท่าน
ช่วงนี้ ไข้มาอีกแล้วครับเนี่ย
อ๋อไข้มาอีกแล้วเนาะ
ครับ
สังขารนี่พอเดินมรรคปุ๊บมาตลอดนะ
เป็นอะไร พอเดินได้
มาตลอด
ครับไข้หวัดมาอีกแล้วโอ้โห ไปมาไหนไม่ได้อีกแล้วทำงานทำไม่ไหว2 วัน 2 วันแล้ว
นั่นแหละ เป็นปัญหาตามมาเลยนะ
ครับ
ไม่เป็นไรสู้กันต่อไป
นั่ง มาสิครับก็สู้ไป ไข้มาไม่มีแรงปวดหัวอีกแล้ว
อย่างนี้นะครับการเดินมรรค ถ้าเริ่มเดินเมื่อไหร่กิเลสก็จะเริ่มตัดเตะตัดขาเมื่อนั้น แต่เขาจะเข้ามาทุกครั้งที่ท่านทำก็ไม่ได้เป็นที่ท่านท่านเดียว จะเป็นทุกท่านแหละ อันนี้จะสู้กันยังไงก็ต้องสู้ตามที่ผมสั่ง ต้องดับสาเพราะว่าแต่ละท่านสร้างบุญกุศลมาไม่เท่ากันก็คือผู้มีบุญแต่ปางก่อน นะครับ
ครับ
สร้างมาไม่เท่ากันเมื่อสร้างมาไม่เท่ากันพอ เริ่มปฏิบัติก็จะเจอแบบนี้ ก็สู้กันต่อไป ให้ธาตุขันธ์สมบูรณ์ก็ต้องทำกันต่อช่วงนี้ก็ ดับผัสสะได้ก็ต้องดับไปก่อน
ครับได้ดับผัสสะอย่างเดียวเลยตอนนี้นั่งที่มึนเมื่อคืนมึนนั่งไม่ได้อีกเลย
ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เขาก็จะเข้ามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนระงับไม่ให้ทำนะปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติปุ๊บก็ปวดหัววุ่นวาย นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของ นะธรรมชาติของเขาที่เขาต้องเข้ามาแบบเนี้ย ถ้าเขาไม่ทำงี้ก็ไม่ใช่หน้าที่เขา แต่หน้าที่เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางไม่ให้ผู้เดินมรรคเดินมรรคได้ ไม่ให้ปฏิบัตินะครับ นะ มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับยังมึนงงอีกแล้วครับ
ยังมึนงงอยู่เลยเนาะ
เมื่อวานก็ เจ็บคอแล้วไข้ก็เลยไปหาหมอไปตรวจก็กลัวจะเป็นโรคอันนั้นแต่หมอก็บอกไม่ได้เป็นไม่มีเชื้อ เป็นไข้ธรรมดาแต่เจ็บคอเจ็บกลืนกินน้ำยังไม่ไหวเจ็บ
สาธุ
ไข้อย่างเดียวเลย ก็ดับประสาทได้ครับดับประสาทตลอด
คือดับประกาศไว้ก่อนนะครับ
ครับครับ
สู้กันต่อไป ฉะนั้นวันนี้ที่เราโทรมาเราก็จะต้องขอโอกาสกลับขอเข้ามาท่านด้วย นะกลับขอเข้ามาท่านจีรศักดิ์ด้วย ที่มีการให้ความผิดไป มาว่ากราบขอมาทุกท่านนั่นแหละนะที่ให้ทำผิดไป ในเรื่องของ ผู้สัทธานุสารีกับผู้ธัมมานุสารีบุคคลที่ผมตรัสไว้ในเรื่องของ โอกันตะสังยุต นะครับที่ผมตรัสไว้เนี่ย นะเพราะนั้นก็ไม่ในที่พระองค์ตรัสไว้เรื่องของจักษุสูตรนะที่ เราเคยอธิบายว่าน้อมใจเชื่อที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ขันธ์ห้ารูปนาม เรื่องของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงแค่น้อมใจเชื่อ แล้วก็ปฏิบัติธรรม นะครับ เข้าสู่การเดินมรรค ในการนั่งสมาธิปกติที่ไปทำตามวัดมีศีลห้าก็สามารถ ที่จะถึงธรรมที่จะบรรลุธรรมได้จริงๆไม่ใช่ เมื่อเรามารวบรวมธรรมของพระองค์แล้วเข้าถึงพระสูตรพระองค์แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ใช่ ที่พระองค์ตรัสไว้นะครับ ที่พระองค์ตรัสเรื่องของจักษุไม่เที่ยง เนียนแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเป็นธรรมดาดังนั้นบรรทัดต่อมาพระองค์ตรัสว่าหูไม่เที่ยง ต่อมาก็จมูกไม่เที่ยงลิ้นไม่เที่ยงกายไม่เที่ยงพระองค์ไม่ได้ใช้ จักษุแล้วก็ต่อเป็นโสตะ ต้องเป็นโสตะ คานะจิวหาวิญญาณกายะนี้คือวิญญาณจะต้องไปตั้งอาศัยที่ตรงนี้ นะพระองค์ตรัสตรงนี้หมายถึงมหาปุรุษสี่ นะซึ่งเป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าผู้หนึ่งผู้ใดที่เข้ามาเดินมรรคจะต้องเจอจักสี่ต้องพบจักสี่ต้องมาเจอสัตบุรุษตามที่พระองค์ตรัส ถ้าไม่มาเจอจักสี่ไม่มาเจอสัตบุรุษตามที่พระองค์ตรัสเนี่ย ไม่สามารถจะเดินมรรคได้ ไม่สามารถปฏิบัติได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติปุ๊บไปตามพระสูตรก็ผิด นะครับไม่ใช่พระสูตรพระองค์ผิดนะพระสูตรพระองค์เนี่ยถูกแต่เป็นธรรมชั้นลึก เป็นธรรมชั้นลึกที่พระองค์ตรัสไว้ ยากแก่ปุถุชนหรือคนทั่วไปจะ มาเรียนรู้และเข้าใจ นะครับว่าแค่น้อมใจเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสไว้ว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่ เดินมรรคตรงนี้แล้วไม่หวั่นไหว นะ จะสามารถก้าวลงสู่สัมพุทธนิยาม ก็คือระบบแห่งความถูกต้องในการเดินมรรคทั้งระบบ แล้วก็ก้าวลงสู่ สัพปริสภูมิ ก็คือภูมิแห่งสัตบุรุษ นะฮะเพราะฉะนั้นจะก้าวลงสู่ภูมิสัตบุรุษก็ต้องมาเจอสัตบุรุษ หรือมาเจอผู้นำจิตเพื่อจะได้พบสัตบุรุษ นะในจักสี่ที่พระองค์ตรัสก็คือเป็นผู้ที่ เกิดในประเทศที่อันสมควรในเหมาะสมที่เป็นชาวพุทธนี่แหละ ต้องมาเกิดตรงนี้ไปเกิดที่แขกที่เยอรมันที่อเมริการัสเซียก็ไม่ได้ ต้องเกิดที่พุทธศาสนา นะครับแล้วก็ต้องมาเจอสัตบุรุษ ถ้าไม่เจอสัตบุรุษไปเจอพระทั่วๆไปเจอครูบาอาจารย์ทั่วๆไปปฏิบัติไม่ได้ ปฏิบัติแล้วทำไม่ไปไหน ทำอยู่กับที่อยู่นั่นแหละ มึนงงอยู่นั่นแหละ นะครับต้องเจอสัตบุรุษแล้วก็ต้องเจออะไรข้อที่สามเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดพระนิพพาน นะผู้ปฏิบัติธรรมตรงนี้ข้อสุดท้ายก็คือต้องมีเป็นผู้ที่มีบุญเก่าแต่ปางก่อน งั้นถ้าไม่มีบุญแต่ปางก่อนก็เดินมรรคไม่ได้อีก ปฏิบัติไม่ถูกอีกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ข้อเนี่ยก็จะต้องตรงตามที่องค์ตรัส แล้วก็จะไปสอดคล้องกับองค์คุณของพระโสดาบัน นะครับ เรื่องขององค์คุณพระโสดาบันเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าใครเข้ามาเดินมรรคแล้วถึงจะล่วงพ้นปุถุชนภูมิได้ เห็นไหมล่วงพ้นปุถุชนภูมิได้เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ไปกำเนิดที่ นรกเดรัจฉานเปรตวิสัย นะผู้ที่เข้ามาเดินมรรคตรงนี้ ถ้าเกิดทำกาละไป นะครับยังไม่ถึงมาเดินปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานยังไม่เข้าสู่ระบบ ที่จะ เข้าสู่การเดินมรรคที่บรรลุถึงฌานสี่ได้เป็นอริยบุคคล เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจผิด ก็มีเยอะแยะ ครั้งหนึ่งเราก็เคยเข้าใจผิด ที่ยังไม่ได้มารวบรวมธรรมพระองค์แต่เมื่อมารวบรวมธรรมพระองค์ ตั้งแต่ผู้สัทธานุสารีจนถึงผู้ธัมมานุสารีแล้วจึงรู้ว่าผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง วันนี้จึงถือโอกาสมากราบขอขมาท่าน
ครับ
ในสิ่งที่มันพลาดไปแล้วนะวันนี้ท่านก็เข้าใจพอสมควรแล้วนะก็มีพระสูตรส่งไปให้นะ
ครับ
สูตรของพระองค์ ที่ผมตัดไว้เนี่ยสวยหรูมากดีมากเนี่ย หลายๆท่านเพิ่มมาอ่านตรงนี้ก็เข้าใจเหมือนกันหมด นะคิดว่าง่ายๆจริงๆมันไม่ใช่นะ แค่น้อมใจเชื่อมันไม่ใช่ นะไม่งั้นธรรมพระองค์ก็เป็นธรรมไก่กาไป เป็นธรรมที่ไม่ดีไปเสียธรรมขององค์เลิศหรูมาก นะครับ อันนี้พอเข้าใจหรือยังครับ
เข้าใจครับ
งั้นถ้าเข้าใจแล้วมี คำถามจะถามเพิ่มเติมไหม
ยังไม่มีครับ
ถ้ายังไม่มีเราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
งั้นก็อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ